นายกคะ นายกคะอยากได้เรื่องเรื่องเจรจาชายแดนหน่อยค่ะ ระวังเสา
เสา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 
ข่าวที่วิ่งกันแบบนี้เนี่ย
ตัวเองตัวเองกระจกกระจกกระจกตัวเองตัวเองกระจกตัวเอง
กระจกกระจก
มันจะไม่ทำให้พรรคร่วมยิ่ง
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าคุณ พี่เดือน
อะไรนะ เรายังแบบไม่ทราบเลย
ตัวเองมันจะเดินไม่ได้มันจะร่วง
เลยงานเยอะมากวันนี้ อะไรนะคะ เรื่องของการดึงกระทรวงมหาดไทย
ทำไมนักข่าวมาถึงตรงนี้
ใครสัมภาษณ์นะ
คุณทักษิณค่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวขอไปฟังก่อนนะยังไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
พี่หนุ่ยเลยพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วตัวเอง
พี่เดือนเชิญค่ะพี่เผาอ่ะ พี่เผา
วิ่งอีกแล้ว ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์สั้นๆของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยตัวของผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามสอบถามตัวของท่านนายตัวของท่านนายกรัฐมนตรีอุทานว่าแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะฮะก่อนที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าจะมีการยึดกระทรวงมหาดไทยคืนนะครับมาให้พรรคเพื่อไทย บริหารนะครับซึ่งท่านนายกก็ปฏิเสธบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูคลิปก่อนนะครับ ก็ทำให้กลายเป็นว่าเป็นประเด็นที่ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพยายามเลี่ยงสื่อในการจะตอบสัมภาษณ์ในประเด็นดังกล่าวนะครับ นะครับตอนนี้ก็ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางขึ้นไปยังห้องประชุมรัฐสภาแล้วนะครับเพื่อรับฟังการอภิปรายเกี่ยวกับ เรื่องของร่างพิจารณางบประมาณปีหกเก้านั่นเองครับ ก็เป็นการอัปเดตสั้นๆในวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีรัฐมนตรีท่านใดเดินทางเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับ
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ซึ่งก็ต้องรอดูกันครับว่ากรณีที่คุณทักษิณพูดเกี่ยวกับเรื่องของการจะริบกระทรวงมหาดไทยรวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คืนเนี่ย ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวขอไปฟังคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็คงคิดว่าขากลับเนี่ยเราก็ต้องมารอดักกันอีกทีนะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นที่อาจจะกระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาลนะครับสร้างแรงกระเพื่อมเพราะว่าตัวของร้อยเอกธรรมนัสเมื่อกี้ก็บอกว่าการจะปรับคณะรัฐมนตรีอะไรเนี่ยเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตพักสัญญาณก่อนสักครู่ครับสวัสดีครับ